ท่านผู้ชมครับวันนี้วันแรกนะฮะของการอภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 วาระแรกนะคือความจริงพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ค่ะ
2567เนี่ยต้องเริ่มใช้ตั้งแต่1ตุลาคม 2566นะ
อา
แต่มันเป็นช่วงรอยต่อรัฐบาล
ใช่ค่ะ
รัฐบาลของนายกเศรษฐาเข้ามาเนี่ยครม.เข้ามาก็ช่วงกันยา 67
ได้ส่งรายชื่อผู้ ของแต่ละ
ใช่ค่ะ
กันยา
ในแต่ละ
ค่ะ
66 มันเลยตุลาละ
เวลาของแต่ละฝ่ายเพื่อ
อา
มันเลย1 ตุลาแล้ว
มันล่าช้ามาแล้ว
นั้นได้ใช้เวลาใน
แต่ว่ารัฐบาลชุดเก่าของ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ.
บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ทำงบของปี 67 ไว้นั่นแหละ
2506 พร้อมเอกสารประกอบในรูปแบบ
อืม
แต่รัฐบาลชุดนี้เขาขอไปปรับปรุง
ไฟล์ฉบับนี้ให้กับทางสมาชิกสภาผู้แทนก็ขอให้ท่านประธานนะครับ
ใช่ค่ะ3 เดือน
มันก็เลยกินเวลามาเข้าในตอนนี้
อืม
นี่วันนี้วันแรกของการอภิปรายนะครับ คุณเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรี
ที่มีผลต่อ
วันนี้ใช้เวลา1 ชั่วโมง40 นาที
ออก ภาคการผลิตอุตสาหกรรม
ในการชี้แจงหลักการและเหตุผลของร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567นี่ฮะที่คุณเศรษฐาชี้แจงเนี่ยมีอยู่
เศรษฐกิจโลก รวมทั้งภาระหนี้สินครัวเรือนและภาคธุรกิจที่ยังอยู่ในระดับสูง และความเสี่ยง จากความแปรปรวนของสภาพภูมิ
45 หน้ากระดาษนะฮะ
โอกาสต่างๆ
นี่ถือเป็นงบปีแรกของรัฐบาลเศรษฐานะครับ
เพื่อสร้างความเสมอภาค ทางสังคม
งบเนี่ยตั้งไว้ทั้งหมด
ได้อย่างแท้จริง
3.48 ล้านล้านบาท
ประชาชนจะต้องไม่กังวลเรื่องความมั่นคงใดๆ
เป็นงบแบบขาดดุลนะฮะ โดยแยกออกเป็น 6 ยุทธศาสตร์นะครับ
เพราะรัฐจะดูแล อย่างครบวงจร
คาดหมายว่าในปี
ครอบคลุมทั้งความมั่นโดยคณะกรรมการนโยบาย
2567 เศรษฐกิจ จะขยายตัวประมาณร้อยละ
การเงินได้มีการ
2.7 เพราะเป็นผลมาจากภาคเอกชนสูญเสียขีดความสามารถในการแข่งขัน
ปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาอยู่เข้าถึงโอกาสต่างๆเพื่อสร้างความเสมอภาค
จากผลกระทบที่ต่อเนื่องมาจากเรื่องของโควิด
ทางสังคม ได้อย่างแท้จริง
-19 จึงต้องเร่งพลิกฟื้นเศรษฐกิจในระยะสั้นให้ได้ก่อน
ประชาชนจะต้องไม่กังวลเรื่องความมั่นคงใดๆเพราะรัฐจะดูแล คณะกรรมการนโยบาย การเงินได้มีการ ปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาอยู่ร้อยละ 2.5 ต่อปีในการประชุมเมื่อเดือนกันยายน 2566 นั้น อาจเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ของประชาชน
ขณะที่ทางฝ่ายค้านนะครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน ก็ขึ้นอภิปรายเป็นคนแรกของสสฝ่ายค้านนะฮะ คุณชัยธวัฒน์บอกว่านายกเนี่ยอภิปรายไว้สวยหรู
วันนี้
ขนาดใช้เวลาปรับปรุง
ผมฟัง
พรบงบถึง3 เดือน
ท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐา ทวีสิน
แต่แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จากรัฐบาลชุดก่อนที่ทำเอาไว้
ได้อ่านคำแถลงประกอบ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ.
จัดงบแบบเบี้ยหัวแตกไม่ยึดโยงกับนโยบายที่เคยประกาศเอาไว้
2567
คาดการรายได้เกินจริง
ทำให้ผม
กำหนดรายจ่ายไว้น้อย
นึกถึงบรรยากาศ
คุณชัยธวัฒน์นี่ถึงขั้นมอบฉายาให้กับรัฐบาลชุดนี้นะฮะ
ในวันที่ ท่านนายกแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแห่งนี้
ว่ายังไงคะ
บอกเป็นรัฐบาลรวมการเฉพาะกิจ
อีกครั้ง เพราะ
โอ้
มันก็
รวมตัวกันเพื่อรักษาอำนาจของชนชั้นน
เต็มไปด้วย ข้อความสวยหรูเต็มไป
อื้อฮือ
ำนี่
หมดครบทุกด้าน
อีกท่านหนึ่งนะฮะหัวหน้าพรรคการเมืองในซีกฝ่ายค้าน
ท่าน
บัญชีรายชื่อ
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ขออภัยไม่ใช่หัวหน้าพรรค
ค่ะ
วันนี้
อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
อดีตค่ะอดีต
พิจารณา
ตอนนี้เป็นคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนละ
ร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่าย
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะครับวันนี้ขึ้นอภิปราย
ประจำปี 2567
ซึ่ง
โดยเปรียบเปรยว่านี่คืองบ
ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญ
แบบเป็ดง่อย
อย่างที่รัฐบาลว่ากล่าวไม่ได้เต็มร้อย
ทำอะไรแทบไม่ได้ งบกระตุ้นเศรษฐกิจมีแค่หลักหมื่นล้าน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนใช้งบประมาณ
คิดแต่จะกู้เพิ่มขึ้น
รัฐบาลชุดนี้ตอนนี้คณะรัฐมนตรีมี
เป็นนักกู้ถุงเท้าสีชมพู
34 คน โลกลืมไปว่ามันสูงไปเนี่ย
นักกู้ถุงอุ้ย
300,000 ล้านเอาไปเพิ่มให้งบประจำ
นักกู้ถุงเท้าสีชมพูคุณจุรินทร์บอกว่าอย่างนั้น
130,000 ล้าน
signature เขาใช่ไหม
คิดเป็น 44%
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตไปถึงงบประมาณของกระทรวงยุติธรรม
เพิ่มงบลงทุนบัญชีรายชื่อ พรรค
ค่ะ
บอกกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้งบ
ประชาธิปัตย์ วันนี้เป็นการพิจารณา
14,000 ล้านบาท
อืม
ร่างพระราชบัญญัติ
บอกว่าต้องการเอาไปยกระดับควบคุมดูแลผู้ต้องขัง
งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567
ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล
ซึ่ง
ก็เลยขอตั้งคำถามว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญ
ได้ดำเนินการอย่างโปร่งใสหรือไม่
ที่ ทำให้
เลือกปฏิบัติกับผู้ต้องขังหรือเปล่า
นโยบาย ของ
อื
รัฐบาล
ม
ที่หาเสียง
เพราะตอนนี้มีข้อสงสัยเกิดขึ้นในสังคม
และแถลงต่อ รัฐสภาไว้นั้นเป็นจริงได้
ว่าทำไมปล่อยนักโทษบางคนเนี่ย
ในส่วนที่
เข้าคุกทิพย์
ติดคุกทิพย์
จำเป็นต้องใช้เม็ดเงิน
มา120กว่าวันแล้ว
แม้ไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ไม่เคยติดคุกจริงสักวัน
เหมือนเพื่อนสมาชิกหลายคนได้ออกไปให้สัมภาษณ์
พอคุณจุรินทร์อภิปรายถึงตรงนี้ แน่นอนแล้วฮะ
แต่ผมขออนุญาตเรียน
ซีกของเพื่อไทยนะ
ยังไงคะ
ครูวานิชสังภูมิครับ
สสสุรินทร์พรรคเพื่อไทย
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย
นายครูมานิตสังพุ่ม
จริงๆแล้วผมนั่งฟังมาตั้งแต่ต้น
ลุกขึ้นประท้วงทันทีครับ
ผมไม่คิดว่า
เที่ยวนี้ผมว่ากลายเป็นนักกู้ถุงเท้าสีชมพูกรมราชทัณฑ์ได้งบประมาณ 14,972 ล้านบาท งบประมาณก้อนนี้เอาไปทำโครงการสำคัญที่สุดเฉพาะงบ67ที่มาขอเที่ยวนี้ 6,620 ล้านบาท วัตถุประสงค์เอาไปทำอะไรครับ เอาไปยกระดับควบคุมดูแลผู้ต้องขัง ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล หลักสิทธิมนุษยชนโปร่งใส และ ไม่เลือกปฏิบัติรัฐบาลในฐานะผู้ใช้งบประมาณ ปี 66 และกำลังของบปี 67 อีก 6,620 ล้านบาท ได้บริหารโครงการตามวัตถุประสงค์โปร่งใสไม่เลือกปฏิบัติกับผู้ต้องขังทั้ง 280,000 คนหรือยัง เพราะ มีข้อเคลือบแคลงเกิดขึ้นในสังคม ว่าทำไม รัฐบาลปล่อยให้นักโทษบางคนเข้าคุกทิพย์มาแล้วกว่า120 วันแต่ยังไม่เคยติดคุกจริงแม้แต่วันเดียว
ผมไม่คิดว่า ท่านอดีตรัฐมนตรีจะลุกขึ้นอภิปรายที่ด้วยซ้ำงบประมาณ เพราะว่าท่านล้มเหลวมาตลอดเลยครับ
ครับ
อภิปรายครั้งสุดท้ายคะแนนก็น้อยกว่าเขา
ท่านบอกว่าผู้อภิปราย เป็นบุคคลที่บริหารราชการล้มเหลว อันนี้ถือว่ากล่าวหาและเสียดสีอย่างร้ายแรง ผมคิดว่าสภาแห่งนี้เป็นสภาทรงเกียรติ คำพูดที่จะออกมาจากสมาชิกผู้ทรงเกียรติเนี่ย ต้องมีเหตุและผลต้องเป็นข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นผมอยากให้ถอนคำพูดครับ
พอมาออกระเบียบ กลายเป็นระเบียบศรีธนญชัย ที่ผมเรียนอย่างนั้นก็เพราะแทนที่จะแยกผู้ต้องขังที่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ ออกจากนักโทษเด็ดขาด กลับกลายเป็นว่าไปแยกผู้ต้องขังเด็ดขาดออกเป็นสองมาตรฐาน
ครูมานิตเนี่ย อันนี้ชื่อนะฮะ
ไม่ได้มีตำแหน่งเป็นครูแต่ว่าเป็นชื่อใช่ไหมคะ
นายครูมานิตเพราะเมื่อก่อนเนี่ยก่อนจะเป็นสสเนี่ยเป็นครู
อืม
เลยเนี่ยฮะเปลี่ยนชื่อเป็นนายครูมานิต
แล้ว เพราะว่ายังอยากเป็นครูอยู่แบบนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ฮะตอนนี้เป็นสสแล้วนะฮะ
อ๋อ
ก็อาจจะเกิดเติบโตมาจากครูจบครูมานะครับ
ก็เลย อืม
ท่านผู้ชมครับพอพูดถึงเรื่องของกระทรวงยุติธรรมแล้วก็นักโทษชายที่ว่าสองมาตรฐานใช้มาตรฐานแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
อ้าวภาพมาเลย
ก็หมายถึงคุณทักษิณชินวัตรนั่นแหละ
อืม
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ลุกขึ้นชี้แจงเรื่องนี้ทันทีนะฮะ โดยบอกว่าประเทศไทยเนี่ย ถูกตราหน้าว่าหลักนิติธรรมทางอาญาเนี่ยสอบตก
ประมาณ ของกระทรวงยุติธรรม
เพราะราชทัณฑ์มีผู้ต้องขังล้นคุก
อยู่ใน
ไม่สามารถฟื้นฟูหรือว่าแยกขังได้
ข้อ แผน
เพราะฉะนั้นหากไทยเนี่ยกลัว
พัฒนากฎหมาย
และไม่ยอมแก้ไขปัญหา
ยุติธรรม
เราจะกลายเป็นผู้ทำลายหลักนิติธรรมซะเอง
ในข้อ 7.4
กรณีของคุณทักษิณ
โครงการที่ 6 คือ
พันหน่วยทวีบอกว่า มองว่าคุณทักษิณเป็นนักสร้างสันติภาพ
ได้รับการดูแล จริงๆปีนี้เป็นเงินจำนวน
ยอมกลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม
100 ล้าน โดยท่าน
อาการป่วยก็ป่วยมาก่อน
ไม่เห็นด้วย
และแพทย์ก็ยืนยันว่าป่วยจริง
ของกรมราชทัณฑ์
การที่ไปอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้วไปไหนไม่ได้เนี่ย จะอยู่ที่ไหน
ว่า
มันก็คือการเสียอิสรภาพนั่นแหละอันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกนะฮะ
สอด ไป ช่วยเหลือ การที่ ไปออกระเบียบ ไม่เกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรีเลยคนที่เขาออกไปอยู่ก็ไปอยู่เรือนจำประเภทหนึ่งซึ่งเขาไม่สามารถจะออกไปไหนได้อยากจะกราบเรียนว่า ในกฎหมายฉบับนี้ ราชทัณฑ์ไม่ใช่สถานที่ฆ่าคน ราชทัณฑ์ไม่ใช่สถานที่ทรมานคน ถ้าใครเจ็บป่วย ก็ต้องไปรักษา การไปรักษา ไม่ใช่ท่านอดีตนายกทักษิณไปคนเดียว มีคนจำนวนมากไปรักษาผมมองว่าท่านทักษิณเป็นท่านที่นักสร้างสันติภาพ แม้แต่ก่อนหน้านั้นท่านอาจจะมองว่าไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจ แต่วันนี้เมื่อต้องการให้บ้านเมือง มีสันติภาพ มีสันติสุขมีความปรองดอง ท่านก็กลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม
คือท่านบอกว่าการอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆไปไหนไม่ได้มันก็คือคุกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ จริงๆมันก็ต่างอยู่นะคุกที่มีแอร์กับคุกที่ไม่มีแอร์คุกที่นอนคนเดียวกับคุกที่นอนกัน 20-30 คนคุกนอนเตียงนุ่มๆ กับคุกนอนพื้นก็ต่างอยู่นะพี่อุ๋ย
นี้
ก็
ราชทัณฑ์ไม่ใช่สถานที่ฆ่า
ท่านก็ชี้แจงว่าอย่างนี้
แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้คุณทวีลองเปิดรายชื่อหรือเปิดจำนวนสถิติตัวเลขก็ได้นะว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คุณทักษิณนะที่ได้รับสิทธิ์ออกมารักษาอาการป่วยแบบนี้มันมีอีกหลายคนที่เขาบอกอ่ะ
ทรมาน ไม่ใช่
จริงๆถ้าออกมาเป็นสถิติเป็นตัวเลขออกมาเลยอย่างเงี้ย
อดีตนายก คนเดียว
มินว่าประชาชนรับได้
มีคน
ก็คณะกรรมาธิการตำรวจเขากำลังเรียกร้องขอตรวจสอบอยู่
อืม
แต่อันนี้เขาอภิปรายในสภาก็แต่ละฝั่งเขาก็ชี้แจงกันว่าอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
การอภิปรายตอนนี้ยังดำเนินอยู่นะครับท่านผู้ชมครับก็ตกลงกันไว้ว่าจะอภิปราย ถึงเที่ยงคืนครึ่งนะฮะในวันนี้ นี่คือภาพสดณขณะนี้นะครับ
4% หรือท่านจะเอา 8% นะครับเพราะมันไม่ตรงกันแต่เอาเป็นว่าผมยึดตามเอกสารงบประมาณก็แล้วกันเอกสารงบประมาณบอกไว้ว่าของกรม
ตอนนี้อันนี้คือภาพสดนะณขณะนี้นะฮะ
โลกร้อนนะครับบอกว่าจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกรณีปกติ
อันนี้นะฮะ ไม่ใช่อาจารย์วันนอร์กับคุณเศรษฐานะฮะ
ค่ะ
4% ฟังดูดีครับท่าน
คือณปัจจุบันตรงนี้นะครับ
4%
เที่ยงคืนครึ่งวันนี้จะจบก่อนนะฮะแล้วพรุ่งนี้อภิปรายต่อในวันที่ 2นัดหมายเอาไว้เวลา 9:30 น.
แต่ต้องบอกแบบนี้นะครับมันเป็นการ ลดลง มันไม่ใช่การลดลง 4% จากปีก่อนนะครับ แต่มันเป็นการลดลง
ค่ะ
ตอนนี้สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
4% จากกรณีปกติ
คุณนิติพลผิวเหมาะกำลังอภิปรายอยู่
กำลังขึ้นอภิปรายอยู่นะฮะ
ผมพูดคำว่า 4% พูด 8% จากกรณีปกติเนี่ยพูดซ้ำหลายครั้ง
ทีนี้เมื่อวานเนี่ยนายกเศรษฐาเพิ่งจะออกมาบอกข่าวดีใช่ไหมคะบอกว่าโอ้โหคนไทยนี่เดี๋ยวมีนาคมเตรียมเลยนะนั่งรถไฟจากไทยไปรัสเซียได้เลยวีซ่าไม่ต้องขอเพราะว่าตกลงกับจีนเรียบร้อยแล้วเหลือแค่เซ็นข้อตกลงเองจะฟรีวีซ่า อันนั้นคุณเศรษฐาบอก
ครับ
มีคนทักท้วงมาว่านายกใช่เหรอไปตามข่าวต่างประเทศมาเห็นทางจีนเขาบอกว่า ยังไม่ได้ close deal หรือว่ายังไม่ได้ตกลงนะแค่ใกล้จะแต่เขาบอกเขายังไม่ได้ตกลงอ่ะคนมาทวงถามแบบนี้คุณนายกเศรษฐาคุณเศรษฐาก็เลยบอกนะคะว่า เรื่องนี้ไม่มีอะไรที่ผมต้องชี้แจงเพิ่มเพราะว่า2ประเทศเนี่ยพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วและนายปานปรีพหิทธานุกรรัฐมนตรีต่างประเทศก็จะบินไปเซ็น MOU มั่นใจว่า1 มีนาคมนี้เนี่ยจะมีการฟรีวีซ่าให้กับคนไทยแน่นอนผมไม่ได้ปากไวพูดไปก่อน นายกยังบอกด้วยว่าเรื่องนี้ทำงานร่วมกันมานานแล้วตั้งแต่สมัยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกแต่มันสะดุดไปพอรัฐบาลนี้เข้ามาก็เลยมาสานต่อแล้วก็พูดตลอดเวลาเลยว่าจะมีการยกระดับพาสปอร์ตไทยขึ้นมาให้ได้
เราคุยเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะท่านรัฐมนตรีก็จะบินไปนะครับ ไปเซ็น MOU นะครับโดยมั่นใจได้ว่า1 มีนาคมนะครับจะมีการ ยกเว้นวีซ่าถาวรของทั้งสองประเทศนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น จริงๆแล้วเนี่ยเรามีการทำงานกันมานานแล้วตั้งแต่สมัย ท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านได้ทำมาตั้งแต่สมัยก่อนนู้นแล้วก็มีการสะดุดแล้วก็ไม่มีการทำงานต่อ แต่ว่าเรามาดูเรื่องอย่างที่ถ้าเกิดทางท่าน ผู้สื่อข่าวท่านตามมาเราก็มีการพูดตลอดเวลาแล้วพยายามจะยกระดับ ของพาสปอร์ตไทยขึ้นมา
เอาเป็นว่าถึงแม้ว่าทางฝั่งจีนเขาบอกว่าแค่ใกล้จะปิดดีลแต่ยังไม่ได้ปิดได้แต่นายกก็ยืนยันกับคนไทยแล้วว่า
ครับ
ปิดได้แน่นอนเดี๋ยวรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศจะบินไปเซ็น MOU แล้ว1 มีนาคมนี้เนี่ยเดี๋ยวฟรีวีซ่าถาวร นะคะ